โอ้ โอ้ โดนไซส์ใหญ่ครับ โอ้โหกัดกลางน้ำย้ำไปอีกหนึ่งที ย้ำไปอีกหนึ่งที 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 โอ้โหโดน โอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหมาขวางไก่ ชุดเล็กๆนะครับผมชุด UL นะครับตัวนี้มีประมาณ4น่าจะ4ขีดนะครับผมนี่ครับ อ้วนๆเลยนะครับผม กัดเป็นกบโดด2เส้นนะครับเต็มปากนะครับผม อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ชุด UL นะครับ สวัสดีครับผมจะเจอกับนาไล่เช่นเคยนะครับช่วง บ่ายนะครับผมมื้อนี้มีเวลาว่างนะครับผม มาหาตีปลาช่อนข้างทางนะครับผมเป็นห้วยนะครับเป็นห้วยตามหน้านะครับผม เดี๋ยวมาตามชมครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับมากับเหยื่อตัวน้อยๆนะครับผมใส่เป็นกบโดดตัวน้อยๆนะครับของนาตีบูมนะครับ เดี๋ยวไปตามชมผลงานกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผม โอ้โดนนะครับผม
Okay.
แต้มแรกมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผม ไซส์ไม่โตนะครับผม <laughs> แต้มแรกมาแล้วแต่ไซส์ไม่โตนะครับผม โอ้โดนตัวที่สองนะครับผม ตัวไม่โตนะครับผม <laughs> เป็นปลาช่อนป๊อกนะครับผม นี่ ช่อน UL นะครับผม <laughs> กัดกบโดดนะตีบูมนะครับเต็มปากนะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ไม้แรกก็โดนเลยนะครับผม <laughs> เพิ่งเปิดกล้องไปไม้แรกก็โดนเลยนะครับช่อนปอกเต็มปากนะครับผม <laughs> โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โดนนะครับผม แต้มที่สองนะครับจุดนี้นะครับ ใส่บ่ใหญ่นะครับ นี่ครับใส่ไม่โตนะครับผม โอ้โดน โอ้ โดน โอ้โดนไซส์ใหญ่ครับ โอ้โหกัดกลางน้ำย้ำไปอีกหนึ่งที ย้ำไปอีกหนึ่งที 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 เต็มปากครับ โอ้โหมี เกือบครึ่งโลนะครับผมตัวนี้ ชุดเล็กๆนะครับผมชุด UL นะครับตัวนี้มีประมาณ4น่าจะ4ขีดนะครับผมนี่ครับ อ้วนๆเลยนะครับผม กัดเป็นกบโดด2เส้นนะครับเต็มปากนะครับผม อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ ชุด UL นะครับผมสายหนา15 ปอนด์นะครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โอ้โหโดน โอ้โหโดน โอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหมาขวาไก่อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะ มาขวา สายแห้งน้อย น่าจะอยู่เนาะครับผม สายเล็กครับสายเล็กเดี๋ยว ติดนะครับผม นี่ครับผม โอ้โหใสสูสีเดิมเลยนะครับผม การเป็นชุด UL นะครับผมเป็นกบโดดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นเลยนะครับผมกลัวหลุดนะครับผม ติดโบอันนั้นปันไดนะครับติดมินเล็กน้อยนะครับผม มาครับอีกหนึ่งแต้มสวยๆนะครับหลังจากที่ได้ใส่สวยไปหนึ่งตัวแล้วนะครับตัวนี้ตีอีกไม้สองไม้ก็ตามมานะครับผมนี่ครับกัดเป็น กบโดดนาตีบูมนะครับผม ใส่สวยเลยครับอ้วนตุ๊บเลยนะครับนี่ครับสภาพไม้นะครับ นี่ตัวนี้น่าจะมีเกือบครึ่งโลนะครับผม กัดเป็นกบโดดตีบูมนะครับชุด UL นะครับคอนเคสนะครับตัวนี้นะครับ BFS นะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอ้โดน ตัวไม่โตนะครับผม ตัวไม่โตแต่โดนนะครับผม
Okay.
<laughs> บ่เข้าปากเข้าข้างนะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ มาตามเบิงอีกไม้นะครับ คือมีโตนะครับผม ก่อน ทำนะครับ ตัวหน่อยนะครับ โอ้ ไม้ที่สองก็โดนครับ นี่ แต่ตัวเล็กมากนะครับผม นี่โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โอ้โดนนะครับผม ตามออกมาชาร์จนะครับผมไม้ที่สามนะครับผม มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> ช่อนน้อยนะครับผม <laughs> นี่ เต็มปากนะครับโอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ครับผมมื้อนี้นาไล่กะคงสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับผมก็ยังบ่ทันมืดหรอกครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานปลาร่วมนะครับผม นี่ ผลงานปลาร่วมนะครับผม มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แต้มนะครับผม แต่มีใส่สวยอยู่2ตัวนะครับผมนอกนั้นเป็นปลาปอกนะครับผม กับผลเหยื่อนะครับ งานเหยื่อนะครับเป็นกบโดดน้าตี๋บูมนะครับขนาด2เซนนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมกัดดีมากนะครับผม กัดเป็นโดนนะครับผมโอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ